สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังสัญชาติเซเนกัลที่มีชื่อว่า Mandabi กันนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับจะเปิดเรื่องขึ้นมาโดยชายที่มีนามว่าอิบราฮิมาที่กำลังโกนหนวดอยู่ หลังจากที่เขาโกนหนวดเสร็จแล้วนะครับ เขาได้จ่ายเงินให้กับคนโกนและก็กลับบ้าน จากนั้นก็มีบุรุษไปรษณีย์คนหนึ่งมาหา และบอกไปว่าสามีคุณอยู่หรือเปล่าล่ะครับ และก็ยื่นจดหมายให้ภรรยาคนที่หนึ่งดู และให้ภรรยาคนที่สองดู และบุรุษไปรษณีย์ก็บอกว่ามันคือเงินสากนะครับ ตัดมาที่ตัวของอิบราฮิมาขณะที่เขากำลังรับประทานข้าวหมกอยู่นั้น และแล้วหลังจากที่เขารับประทานข้าวหมกเสร็จแล้ว เขาก็ล้างมือต่อ และจากนั้นก็จบด้วยการกินมะละกอเพื่อล้างปาก พอกินเสร็จแล้วเขาก็บอกเมียคนที่สองให้นวดขาเขา จากนั้นและเขาก็หลับทันที ชั่วโมงต่อมาคนจำนวนมากไปละหมาดที่มัสยิด ภรรยาคนที่สองกำลังอาบน้ำอยู่ พออิบราฮิมาตื่นจากการนอน ก็ไปบอกภรรยาคนที่หนึ่งให้ลุกขึ้น และจากนั้นอิบราฮิมาก็ไปใส่ชุดพื้นบ้านก่อนจะไปข้างนอก ภรรยาของเขามาหาจึงพาทั้งสองไปคุยตามมาที่ห้อง ภรรยาคนแรกยื่นกระดาษให้อิบราฮิมาดู พอเขาดูเสร็จ เขาก็เริ่มดุทันที และบอกพวกเธอทั้งสองว่าเป็นภรรยาที่ดีต้องเชื่อฟังสามี และก็จากไปในที่สุด จากนั้นเขาก็ไปหาโมรากาทันที อิบราฮิมาบอกโมรากาวันนี้มีของอะไรไหม และโมรากาก็บอกว่าข้ามีของพิเศษ มันเป็นข้าวจากอินโดจีน และยื่นให้อิบราฮิมาดู ซึ่งตัวเขาก็สนใจ และโมรากาก็บอกว่ามันราคา 50 ฟรัง และจากนั้นก็ออกจากร้านทันที เพื่อนของเขามาหาและพาเขาไปที่ไปรษณีย์ พอมาถึงที่ไปรษณีย์เขาก็พาชายคนหนึ่ง ซึ่งชายคนนั้นบอกว่าจดหมายนี้มันมาจากปารีส ตัดมาที่ปารีสนะครับ ญาติที่อาศัยอยู่ที่นั่นได้ส่งจดหมายไปอีกฉบับไปให้อิบราฮิมา ตัดมาที่ดากาเขาไปหาพนักงาน พนักงานก็บอกว่ามีบัตรหรือเปล่า ซึ่งตัวเขาไม่มี และสุดท้ายก็โดนไล่ออกไปจากไปรษณีย์ทันที จากนั้นทั้งสองก็แยกย้ายกลับบ้าน ตัดมาที่บ้านของอิบราฮิมา ผู้ที่มาที่บ้านของเขาคือคนของรัฐ บายบายเยซาอันได้พูดภาษาฝรั่งเศสกับลูกน้องของเขา จากนั้นภรรยาคนที่หนึ่งก็มาคุยกับมาบายเย ตัดมาที่สถานีตำรวจ เขาได้มาหาชายคนหนึ่ง ซึ่งเพื่อนเขาบอกชายคนนี้ว่าเพื่อนผมอยากทำบัตร แต่ชายคนนั้นก็ไม่ทำให้ วันต่อมาชายคนนี้ก็มาหาอิบราฮิมาอีกครั้ง และบอกเรื่องอะไรบางอย่างให้เขาฟัง และก็จากไปในที่สุด จากนั้นเมียคนที่หนึ่งก็มาหาและบอกว่าเจ้าข้าวไหม แต่ก็โดนอิบราฮิมาไล่อยู่ดี ตัดมาที่สำนักงานแห่งหนึ่ง เขาได้มาหาใครสักคนหนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครสนใจ จากนั้นเขาก็บอกอิบราฮิมาว่าเกิดปีอะไร ซึ่งตัวเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเกิดปีอะไร ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเขาน่าจะเกิดราวๆปี 1900 แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผล เขาจึงเลยเดินออกจากสำนักงานไปในทันที และไปที่บ้านของมารากา มารากาเปิดประตูและพาเขาเข้าไปนั่งที่โซฟา และให้ลูกชายของเขารู้จักกับตัวของอิบราฮิมา อิบราฮิมาคุยเรื่องทั้งหมดให้มาบรากาฟัง และมาบรากาก็ยื่นกระดาษมา จดตัดมาที่โรงแรมขณะที่อิบราฮิมารอมาบราก้าอยู่นั้น เขาคิดอะไรบางอย่างอยู่ จากนั้นมาบราก้าก็ได้ให้ คนคนหนึ่งนะครับได้บอกว่าอิบราฮิมาเกิดปีอะไร และหลังจากนั้นเนี่ยตัวของมาบราก้าก็พาอิบราฮิมาไปทำพิธีอะไรบางอย่าง ซึ่งตัวของตำรวจและก็ผู้หญิงคนนั้นก็เข้ามาแจมด้วยนั่นเอง ซึ่งต่อมานะครับอิบราฮิมาก็กลับบ้านภรรยาคนที่หนึ่งนะครับเข้ามาล้างเท้าให้เขา และหลังจากนั้นเขาก็นอนหลับทันที วันต่อมาขณะที่เขากำลังจะไปธนาคาร เขาได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งขอเงิน เขาก็เลยมอบเงินให้ แล้วก็จากไปในทันที พอมาถึงที่ธนาคาร ในธนาคารทุกคนมาใช้งาน ส่วนตัวของอิบราฮิมากำลังรออยู่ พอมาถึงหมายเลข 83 พนักงานก็ถอนเงิน และมอบเงินนี้ให้อิบราฮิมา หลังจากนั้นเขาก็เห็นผู้หญิงคนนี้อีกครั้ง แต่เขาก็ไม่มอบเงินให้ และก็จากไปในที่สุด จากนั้นก่อนที่เขาจะไปถ่ายรูป ซึ่งตัวของเขาเนี่ยกำลังจะหาร้านถ่ายรูปอยู่นั้นจนกระทั่งไปสะดุดกับร้านร้านหนึ่ง ซึ่งเด็กคนนี้ก็พาเขาไปถ่ายรูป พอถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ ตากล้องก็บอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมอบรูปให้คุณ และจากนั้นอิบราฮิมาก็เงินให้ 300 ฟรังตามมาที่บ้านชายคนนี้มาหาภรรยาคนที่หนึ่งและเธอก็บอกว่าเขาไม่อยู่ จากนั้นภรรยาคนที่หนึ่งก็ไปคุยกับมารากา จากนั้นน้องสาวของอิบราฮิมาก็มาหา น้องสาวของอิบราฮิมาได้คุยกับเขา จากนั้นเมียคนที่สองก็มอบสร้อยทองให้อิบราฮิมา จากนั้นเขาก็เอาสร้อยอันดังนี้ไปขายให้กับเจ้าของร้าน ซึ่งก่อนจะขายนะครับ ก็มีเพื่อนของเขาเนี่ยเลือกให้เขานะครับไปจิบชา ซึ่งเจ้าของร้านนะครับก็ออกไปจิบชา ซึ่งตัดมาที่ข้างนอกนะครับไอชายชาวมัวคนนี้นะครับเขาดูสร้อยทองต่างๆครับเขาก็เลยซื้อสร้อยทองอันนี้ไปในที่สุด วันต่อมาอิบราฮิมาได้ส่งน้องสาวของเขาขึ้นรถเมล์และจากนั้นเขาก็ไปหาเด็กคนนั้นเรื่องลูกแต่เด็กคนนี้นะครับก็ตะคอกและก็บอกไปว่า ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นข้าจะโทรแจ้งตำรวจ และก็ไล่เขาจนสุดท้าย เขาก็โดนเด็กคนนี้ทำร้ายไปในที่สุด จนเลือดกำเดาไหลออกมานะครับ ตัดมาที่บ้านภรรยาทั้งสองของเขาเริ่มร้องไห้ ชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าเป็นไรหรือเปล่า ภรรยาคนที่หนึ่งก็บอกว่าผัวข้าน่ะโดนปล้น เศรษฐีคนนั้นที่จะมาหาอิบราฮิมา พอเห็นสภาพนี้ก็เลยสั่งกลับทันที วันต่อมาเขาไปหาเจ้าของร้านเรื่องเงิน แต่ตัวของเจ้าของร้านก็ไม่สนใจอิบราฮิมาจึงโกรธและบอกว่า เจ้านี่แหละปล้นเงินข้าซึ่งเมียของอิบราฮิมาก็มาต่อว่าตัวของเจ้าของร้าน และก็ชาวบ้านก็เข้ามาดู อิบราฮิมาได้บอกชาวบ้านคนหนึ่งว่าไอ้เจ้าของร้านนี่แหละที่เป็นคนขโมยเงินข้าจากนั้นก็เขาไปหามูบรากาเรื่องเงิน และจากนั้นมูบรากาก็พาเขาไปที่สถานีตำรวจ เพื่อไปแจ้งความ ซึ่งตัวของมูบรากานะครับพอออกมาจากสอนอนะครับก็ยื่นเอกสารให้ตัวของอิบราฮิมาจดนะครับนั่นเอง วันต่อมาครับตัวของ อิบราฮิมาเนี่ยก็ไปที่บ้านของมูบราก้าอีกครั้งนะครับ แต่คราวนี้นะครับตัวของมูบราก้าไม่ช่วยอะไรเขาทั้งสิ้นนะครับ และจากนั้นเนี่ยตัวของมูบราก้าเนี่ยก็สั่งให้ลูกน้องของเขาไปเอาข้าวมา และส่งเขากลับบ้านพร้อมข้าวอันหนึ่ง เขาเครียดมากที่โดนปล้นและไม่ได้เงินคืน และเมียคนที่สองก็พาเขาเข้าบ้าน จากนั้นบุรุษไปรษณีย์ก็มาส่งจดหมายเรื่องเงินสั่ง พอเขารู้เรื่องนี้เขาก็เครียดไปพร้อมกับเมียทั้งสองเขาไปในทันที และจากนั้นน้องสาวของเขาก็มาและโทษเขา ซึ่งหากเขาย้อนอดีตกลับไปได้ เขาจะไม่ทำแบบนี้อีก และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จบแค่นี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับสอนให้รู้ว่าคบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อนะครับ อย่าไปหลงเชื่อใครผิดนะครับไม่งั้นจะดวงซวยเหมือนกับตัวละครอย่างอิบราฮิมาจากภาพยนตร์เรื่อง Mandabi นะครับ ซึ่งสรุปแล้วนะครับตัวหนังเรื่องนี้นะครับมันก็บอกว่ามันก็ใช้ได้จริงๆนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันเป็นหนังแอฟริกานะครับ ถ้าหากใครอยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็สามารถหาไปดูได้ทางผ่านบูบี้นะครับนั่นเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับได้คะแนนจากทาง IMDb ไปประมาณอยู่ที่ 7.3 คะแนนเต็ม 10 นะครับ Rotten Tomato นะครับให้คะแนนไปประมาณอยู่ที่ 100 คะแนนเต็ม 100 ส่วน Home Film Critic นะครับก็ให้คะแนนไปประมาณอยู่ที่ 10 เต็ม 10 ไปเลยนะครับนั่นเอง ซึ่งถ้าจะให้บอกหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดอันดับ 2 ของผู้กำกับอย่าง Ousmane Sembène เลยนะครับรองจากภาพยนตร์เรื่อง Black Girl ส่วนในเดือนสิงหานี้นะครับผมขอแถมภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งในเดือนสิงหานี้นะครับผมจะขอสปอยหนึ่งในไตรภาคหนังฝรั่งเศสที่ดีที่สุดจากยุค 90 นั่นก็คือเรื่อง Three Colors Trilogy นะครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ของเดือนสิงหาคม ไปกับภาพยนตร์อย่าง Three Colors Blue นะครับ แล้วก็วันที่ 6 สิงหาคมไปพร้อมกับ Three Colors White และก็วันที่ 12 สิงหาคมไปพร้อมกับ Three Colors Red นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า ผมจะเริ่มสปอย Three Colors Blue ในตอนวันที่ 1 ของเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 นะครับนั่นเอง แล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขอมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วหากคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ร็อคสปอย ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย